เหรียญรัชกาลที่ห้าตราแผ่นดินพศมีไหมมีรศอยู่เหรียญหนึ่งมั้ง อ๋อไม่มีค่ะ อ๋อเหรียญนี้มีค่ะมีรศ หนึ่งสองสี่แต่เขาเขียวเขียวเนี่ยไม่มีปัญหานะเขียวเนี่ยเหมือนเขาทับกันนานเขาเก็บไว้นานนะคะเหรียญเขาวางซ้อนกันเนี้ยค่ะเนี่ยเขาแช่น้ำเขาโดนน้ำโดนอะไรเงี้ยเขาซ้อนกันเงี้ยค่ะเนี่ย แล้วเขาก็มีปฏิกิริยาก็เป็นสนิมเขียวเพราะเหรียญเนี่ยเขาเป็นเงินไม่ใช่เงินบริสุทธิ์ไม่ใช่เงินไม่ใช่เงิน เก้าจุดสองห้า นะคะเงินที่เอามาทำเหรียญ หลายคนจะคิดว่าเป็นเนื้อเงินจะเอาไปหลอมทำเป็นโลหะเครื่องเงินไม่ได้นะคะได้เหมือนกันอะแต่น้อยค่ะจะเนื้อเงินจะจะไม่เต็มจะไม่ใช่เงิน เก้าจุดสองห้า ไม่ใช่เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเอามาทำเหรียญใช่ไหมคะเขาก็ต้องใช้วัสดุที่คงทนถาวรใช้ได้นาน ค่ะเพื่อที่จะเก็บ หมุนเวียนนะเนาะมันก็ใช้แบบสลับไปเรื่อยวนไปเรื่อยไงเขาจะต้องอ่าแข็งแรงอ่ะนะคะต้องต้องมีความแข็งแรง ก็จะประมาณนี้ค่ะที่มาของโลหะที่ทำเหรียญเห็นไหมคะโลหะที่ผลิตเหรียญแต่ละเหรียญน่ะเขาจะเก็บไว้ได้นานมากตั้งแต่สมัย รัชกาลที่สามที่สี่ที่ห้าก็ยังก็ยังสภาพก็ยัง รูปร่างก็ยังใช้ได้เป็นเหรียญอยู่เห็นไหมคะผ่านมาเป็นร้อยปีเนี่ยค่ะโลหะซึ่งบางอย่างบางสิ่งที่ของใช้ของเราอ่ะใช่ไหมคะทำจากโลหะก็จริงแต่ถ้าผ่านระยะเวลานานๆไปก็จะชำรุดซึ่งเหรียญน่ะเป็นเป็นอะไรที่สัมผัสอยู่ตลอด ผ่านสลับมือกระทบความรุนแรงโน่นนี่นั่นก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเนี่ยค่ะเขาเขาคน โบราณเขาคิดการไกลเนาะเขาออกแบบเขาเอ่อ ความคิดของเขาอะน่านับถือจริงๆนะคะ จึงเหลือมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานถึงรุ่นเราอยู่ในสภาพที่ที่เห็นอย่างเงี้ยเลยนะคะอยู่ในสภาพที่ดีเพราะเขาคิด คิดถึงอนาคตค่ะ ไม่ได้คิดแค่ว่าใช้จ่ายปัจจุบัน อย่างเช่นเหรียญที่มีปัญหาอยู่ช่วงเหรียญรัชกาลที่แปดช่วงสงครามอ่ะนะคะช่วงนั้นหาวัสดุไม่ได้จริงๆ เกิดเกิดสงครามมหาเอเชียบุรพาสงครามโลกอะไรเงี้ยค่ะนะคะเขา หาวัสดุที่มาผลิตไม่ได้เขาก็จึงเอาที่ ที่หาได้ทั่วไปมาผลิตอย่างเช่นดีบุก ก็ผุใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเหรียญเห็นไหมคะเหรียญรัชกาลที่ แปดช่วงนั้นอ่ะไม่มีเหรียญที่สวยๆให้เราเก็บเลยจะมีอยู่ น้อยมากที่ดีบุกไม่ไม่ ประหลอดเคลือบไม่ยังไม่ลอกอ่ะน้อยมากพอโดน ใช้จ่ายหมุนเวียนผ่านมือไปหน่อยประหลอดเคลือบลอก เขาอ่าเดี๋ยวป้านาถพูดแล้วเอามาให้ดูดีกว่า จะได้เห็นภาพตาม พอประหลอดเคลือบลอกเขา เขาก็ผุ